สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ พาเพื่อนมาชมไม้สวยๆเป็นไม้เก่า เขาอนุรักษ์ไว้ ดูลวดลาย สวยๆงามๆเลยครับ ดูจากข้างล่างขึ้นข้างบน อันนี้เป็นไม้เก่า เป็นรากไม้ ไม่รู้รากไม้อะไรไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นโพรง ที่ปลามันเข้าถ้าอยู่แถวบ้านก็ปลามันเข้าแบบนี้แหละ ในสระในนี้ ปลาดุก ปลาช่อน ดูครับสวยๆเลยครับ อันนี้ข้างบน ตอนนี้ก็เป็น ไม้เก่าเหมือนกัน สวยๆ เป็นไม้เก่าไม้สมัยโบราณ สวยงาม อันนี้เป็นข้างหลัง อยู่ข้างหลัง เป็นลวดลาย เป็นลวดลายงามๆเลยสวยๆ เขาทำปลายบ้าน จะให้ดูเต็มๆเลย ดูเต็มๆชัดๆ สวยมากครับ สวยงามมาก